กาญจนบุรี แผ่นดินไหวทำสะพานมอญชำรุด เตรียมจัดระเบียบนักท่องเที่ยวขึ้นไปบนสะพานมอญ วัดวังก์วิเวการาม ผู้ดูแลและสร้างสะพานมอญ คาดสะพานน่าจะยังใช้ได้อีก 1 ปี ก่อนเตรียมแผนซ่อมใหญ่สะพานมอญอีกครั้ง จากกรณีที่เมื่อวานนี้ นายสุทธิพร ศิวเวทพิกุล นายอำเภอสังขละบุรี พระมหาสุชาติ สิริปัญโญ เจ้าอาวาสวัดวังก์วิเวการาม นำนายภักดี หาญพัฒนานุสรณ์ วิศวกรโยธาชำนาญพิเศษ สำนักงานโยธาธิการและผังเมือง สำนักงานโยธาธิการจังหวัดกาญจนบุรี ผู้อำนวยการกองการช่าง เทศบาลตำบลวังกะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า ตชด.134 ลงตรวจสอบสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ หรือสะพานมอญ หลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 4.0 ริกเตอร์ เมื่อเวลา 3:07 น.ของเช้าวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ในพื้นที่ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งการตรวจสอบเริ่มจากการลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพเสาสะพาน รอยต่อต่างๆของสะพาน ไม้แกงแนงที่เป็นส่วนสำคัญในการยึดโครงสร้างเสาสะพาน และโครงสร้างอื่นๆของสะพาน รวมทั้งตะปูและน็อตต่างๆ โดยเริ่มจากฝั่งชุมชนบ้านวังกะ หมู่ที่ 2 ตำบลหนองลู ก่อนจะเดินขึ้นสะพาน ตรวจสอบคานไม้ และไม้พื้นที่ปูเป็นทางเดิน รวมทั้งราวสะพาน ต่อด้วยการตรวจสอบเสาสะพาน และโครงสร้างด้านล่างของสะพานในฝั่งเทศบาลตำบลวังกะ หมู่ที่ 3 ตำบลหนองลู ซึ่งจากการตรวจสอบในครั้งนี้พบว่า เสาสะพานส่วนใหญ่เริ่มชำรุด บางต้นเริ่มผุตามกาลเวลา เนื่องจากต้องผ่านการจมอยู่ใต้น้ำในฤดูฝน และโดนแดดแผดเผา และน้ำฝนทำลาย ในช่วงที่โผล่พ้นน้ำ ตลอดช่วงระยะเวลากว่า 10 ปี ที่มีการซ่อมแซมครั้งใหญ่ ก่อนจะโดนน้ำป่าพัดขาด ซึ่งภายหลังการตรวจสอบ นายภักดี หาญพัฒนานุสรณ์ วิศวกรโยธาชำนาญการ ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า เดิมทีสะพานถูกสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์สำหรับการสัญจร ซึ่งในอดีตจำนวนผู้ใช้สัญจรไม่ได้มากนัก ขณะที่ปัจจุบันสะพานกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นมาวันละนับร้อยคน โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสำคัญ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ และเพิ่มจำนวนนับพันคนต่อวัน ทำให้สะพานต้องรองรับน้ำหนักจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย จึงจำเป็นต้องมีการควบคุมจำนวนคนที่จะมาเดินหรือยืนอยู่บนสะพาน ซึ่งจำนวนที่เหมาะสมอาจจะอยู่ที่ 400 คน ส่วนโครงสร้างสะพานที่จำเป็นต้องเปลี่ยน ก็จะเริ่มตั้งแต่ในส่วนของเสาสะพานทั้งหมด ขณะที่นายสุทธิพร ศิวเวทพิกุล นายอำเภอสังขละบุรี เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า นายอำเภอสังขละบุรีจำเป็นต้องใช้มาตรการควบคุมจำนวนนักท่องเที่ยว ที่จะลงเดินบนสะพานในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง โดยจะจัดระเบียบให้เดินลงเป็นรอบ รอบละไม่เกิน 400 คน เพื่อความปลอดภัย โดยจะดำเนินการร่วมกับฝ่ายตำรวจ ทหาร เทศบาลตำบลวังกะ ฝ่ายปกครอง ที่สำคัญจะขอความช่วยเหลือจากเทศบาลตำบลวังกะ จัดสรรงบประมาณในการสร้างสะพานลูกบวบขึ้นมา เพื่อให้เป็นทางเลือก และช่วยลดความแออัดของนักท่องเที่ยวบนสะพาน ซึ่งจะพยายามทำให้ทันใช้งานในช่วงเทศกาลปีใหม่ ส่วนนางสาวอรัญญาเจริญหงษา รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังกะ และคณะกรรมการวัดวังวิเวการาม เพื่อสอบถามถึงเรื่องของความจำเป็นที่ต้องซ่อมสะพานในครั้งนี้ โดยนางสาวอรัญญาได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า ถึงวันนี้สะพานไม้มีอายุกว่า 37 ปี ทำให้มีความเสื่อมโทรม เสียหายตามกาลเวลา โดยเฉพาะในส่วนของเสาสะพาน อีกส่วนเป็นพื้นสะพานที่เริ่มผุ และตะปูเริ่มหลวม ทำให้มีความจำเป็นต้องซ่อมใหญ่
ก็ในการ ซ่อมสะพานแต่ละครั้งนะคะปกติเนี่ยส่วนมากวัดจะซ่อมแซมแล้วก็ชาวบ้านก็จะมีส่วนร่วมในการช่วยในการ ใช้แรงแต่วัดก็จะออก ทุนนะคะแต่ก็แล้วก็ส่วนหนึ่งอะค่ะคือจะมี คนไทยทั้งประเทศเราเนี่ยค่ะคือไม่ว่าคนในอำเภอสังขบุรีคนในเมืองกาญหรือว่าจังหวัดอื่นๆเขาก็จะมี โอนเข้าบัญชีของสะพานไม้เราจะมีบัญชีของสะพานไม้อยู่ค่ะก็จะมีคนมาทำบุญร่วมสร้างสะพานด้วยกันนะคะก็คือแต่ละครั้งก็จะเป็นเงินบริจาคนะคะแต่ณปัจจุบันนะคะก็คือการซ่อมแซม สะพานไม้รอบนี้มันจะมีปัญหาเรื่องไม้อะค่ะเพราะว่าตอนนี้ไม้หายากขึ้นทีนี้ไม้เราก็จะขอบริจาคจากพม่าก็ไม่ได้เพราะว่าที่พม่าก็ไม่มีไม้แดงแล้วอะค่ะเพราะส่วนมากเราจะใช้ไม้แดงเป็นหลักอะค่ะ
อะไรที่บอกว่าบ่งบอกว่าสะพานต้องซ่อมแล้ว
ณปัจจุบันเนี่ย เรื่องตะปูเรื่องน็อตนะคะมันเริ่มหลวมค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งต่อหม้อข้างล่างน่ะ ใช้มาตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อสร้างครั้งแรกแล้วก็เพิ่งเรามาเปลี่ยนในตอนที่สะพานขาดเมื่อปี56อะค่ะเราจะเปลี่ยนต่อหม้อแค่50ก็ประมาณ100 เมตรอะค่ะแค่นั้นเองนอกนั้นก็เรายังใช้ต่อหม้ออันเดิมอยู่เป็นเสาไม้อันเดิมอยู่ก็คือเสาไม้ก็เริ่มจะมี ชำรุดบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยทำให้ ตะปูหรือน็อตที่อยู่ข้างบนที่คนเดินนะคะมันเริ่มหลวมมันแล้วก็ส่วนหนึ่งไม้ที่เราได้มารอบที่แล้วที่ซ่อมแซมมาหารอบที่แล้วอ่ะบางส่วนไม้ก็อาจจะไม่ค่อยดีที่เราใส่เข้าไปมันก็เลยทำให้ผุบางจุดนะคะคือยังไม่ทั้งหมดแต่เราสามารถยังเดินได้อยู่ประมาณ 7-8 เดือนหรือถึง1 ปีได้ค่ะ
ดูแลสะพาน วัดเองยังมีความตั้งใจที่จะ เก็บรักษาสะพานไว้เพื่อเป็นสมบัติของชุมชนของวัด หรือว่ามีแนวทาง อื่นที่จะยกให้อย่างเช่นยกให้เป็นของ
หน่วยงาน
อบจ.หรือว่าเทศบาลตรงนี้ครับ มีการพูดคุยเรื่องนี้กันยังไงบ้าง
คือการที่ ความคงอยู่ของสะพานไม้อะชุมชนก็อยากดูแลเองหรือว่าอยากดูแลเองส่วนหนึ่งแต่อนาคตเราก็อยากจะคือเราก็พูดคุยกันมาหลายรอบแล้วค่ะเรื่องนี้ว่า จะมอบให้กับจังหวัดดีหรือว่าอบจ.หรือว่าเทศบาลแต่ความห่วงใยของคนในชุมชนก็คือถ้าเรามอบให้กับหน่วยงานแล้วกลัวอนาคตมันไม่ได้เป็นสะพานไม้กลัวอาจจะเป็นรูปแบบอื่นในการที่เป็นรูปแบบอื่นเนี่ยจังหวัดอื่นๆเขาก็มีแต่ทีนี้ถ้าเราไม่ได้คงสะพานไม้ไว้อาจจะอนาคตอาจจะไม่มีนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือณปัจจุบันอำเภอสังขะเราอยู่ได้เพราะการท่องเที่ยวส่วนหนึ่งเป็นหลักเลยค่ะเป็นการท่องเที่ยว
สมมติถ้า วัด กับชุมชนจะยังคงรักษาไว้แล้วก็เก็บไว้เป็น ดูแลกันเองครับมีการ เตรียมแผนในเรื่องงบประมาณยังไงบ้างตอนนี้มีการพูดคุยกันยังครับ
ส่วนมากเรื่องงบประมาณนะคะคือทางวัดเราไม่ได้ตั้งเป็นงบประมาณนะคะแต่ว่า ถ้าเราจะต้องซ่อมแซมรอบนี้ก็อยากให้ทุกหน่วยงานมีส่วนร่วมในการดูแลคือมัน ถึงจะเป็นเราจะมอบให้วัดเป็นผู้ดูแลก็จริงแต่ก็จะเป็นสมบัติของคนทั้งจังหวัดกาญจนบุรีก็อยากให้ทุกหน่วยงานมีส่วนร่วมในการดูแลในการซ่อมแซมครั้งนี้ด้วยค่ะว่าเราจะหาแนวทางไหนที่จะไปด้วยกันได้
อะไรนะครับในอนาคตนะ วัดเองครับ มีการวางแผนจะดูแลสะพาน ไม้แห่งนี้ยังไง
ก็คือแต่ละปีเราก็ทางวัดหรือชุมชนหรือทางหน่วยงานของพัฒนาชุมชนด้วยค่ะก็คือทางอำเภอด้วยค่ะว่าเรามีโครงการที่ปลูกป่าก็คือปลูกไม้แดงแต่ละปีค่ะแต่ตอนนี้เรามีโครงการที่จะปลูกป่าไม้แดงครั้งใหญ่ก็คือตอนนี้กำลังทำโครงการไปที่จังหวัดและไปที่กรมด้วยค่ะตอนนี้รอหัวหน้ากจ.5อยู่ค่ะ เพราะว่าหัวหน้ากจ.5ของอำเภอสังขบุรีท่านจะต้องมีส่วนร่วมในการเซ็นเอกสารที่เราทำโครงการที่จะปลูกป่าในอนาคตที่ ในช่วงหน้าฝนหน้านี้ค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้พูดคุยกับผู้ประกอบการหรือคนในชุมชนแต่ว่าคือสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่กับเจ้าอาวาสหรือคณะกรรมการชุมชนแล้วก็หน่วยงานเราก็พูดคุยกันบ้างแล้วว่าเราจะต้องมีการซ่อมแซมสะพานแต่ด้วยความที่ว่าคือณปัจจุบันเนี่ยส่วนหนึ่งคนทำบุญก็จริงแต่เราก็อยากให้ผู้ประกอบการในอำเภอสังขบุรีเรามีส่วนร่วมในการซ่อมแซมสะพานไม้ครั้งนี้ด้วยค่ะก็อนาคตเราจะต้องพูดคุยกันแล้วก็เชิญร่วมประชุมด้วยกันนะคะ
เป็นสิ่งก่อสร้างสะพานไม้ชั่วคราวนะครับและสร้างมานานแล้ว ถ้าลำพังความมั่นคงแข็งแรงเพื่อการสัญจรเนี่ยมันก็ยังสามารถใช้ได้ตามปกตินะครับ แต่ถ้าจะใช้ในเพื่อการจัดงานหรือเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกมากๆเนี่ย มันก็ควรมีข้อควรระวังนิดนึงนะครับว่าเวลาจัดงานมันไม่ควรรับน้ำหนักบรรทุกเต็มสะพานเพราะเนื่องจากมันเป็นสะพานไม้มันเป็นสิ่งก่อสร้างชั่วคราวอยู่แล้วแล้วก็สร้างมานานแล้วครับ นะครับก็ควรจำกัดคนขึ้นที่อยู่บนสะพานนะครับ ให้เป็นรอบๆเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนกันไป
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าสะพานมันก็ถ้าพูดกันตามหลักความมั่นคงแข็งแรงตามวิศวกรรมแล้วมันก็มั่นคงแข็งแรงไม่มากแล้ว มันก็เหลือความมั่นคงแข็งแรงไม่มากเพียงพอแค่การสัญจรแค่นั้น ถ้ารับน้ำหนักบรรทุกในขณะที่เต็มสะพานเลยเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้
ครับ
ก็ต้องให้ทางอำเภอหรือทางจังหวัดจำกัดคนขึ้นลง นะคนขึ้นลงบนสะพานอะไรอย่างเงี้ยเอา
ครับ จากการประเมินด้วยสายตาครับ ส่วนไหนของสะพานที่ตอนนี้ที่เราเริ่มว่าน่าจะต้อง มีการเปลี่ยนนะครับ
ก็ส่วนเสาทั้งหมดของสะพานนะครับเพราะเนื่องจากเป็นสะพานไม้นะครับเสาข้างล่างมีการแช่น้ำทั้งเปียกทั้งแห้งบ่อยๆไม้ก็ผุหมดแล้วนะครับ
จะช่วยลด
ใช่ดีนะยิ่งดีนะครับ
ปริมาณช่วงปีใหม่เทศกาลนี่ไม่แน่ใจว่าเทศบาล
เอา ท่านครับ
ทำลูกบวบให้ได้ไหมครับ ไม่ใช่ลูกบวบไม้ไผ่
อืม
ลูกบวบถังน้ำ
ต้องขออนุญาตบอกนักท่องเที่ยวไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ว่าทางอำเภอนะครับร่วมกับ ทหารตำรวจแล้วก็เทศบาลนะจะมีการจำกัดนะครับนักท่องเที่ยวบริเวณ สะพานนะครับช่วงปีใหม่เป็นรอบๆนะครับก็รอบหนึ่งก็ประมาณ 400 คนนะครับก็จะเดินผ่านไปผ่านมาไม่ได้หยุดนิ่งนานนะครับเราก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ของอำเภอไม่ว่าจะเป็นอส.เทศกิจหรือทางทหารตำรวจเนี่ยก็จะมาร่วมประชาสัมพันธ์นะครับก็อยากจะให้พวกเราเคลื่อนตลอดเวลาเพราะว่าเพื่อป้องกันอันตรายของพวกเรากันเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็อยากจะเสนอนะครับว่าเทศบาลนะจะขอให้มีทางสัญจรอีกเส้นทางหนึ่งคือลักษณะ แพลูกบวบนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่หรืออย่างอื่นก็อยากให้เป็นเส้นทางที่ลดการแออัดนะครับอีกเส้นทางหนึ่งก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าให้พวกเรามาท่องเที่ยวสังขละบุรีในช่วงปีใหม่กันเยอะๆนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากในเรื่องความปลอดภัยด้วยครับผม
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน